ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง Red Velvet จากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ เอส เอ็ม Entertainment ประกาศจัด World Tour Red Velvet Fourth Concert อาร์ ทู วี เตรียมเปิดโลกแฟนตาซีให้ชาว Lovey ในหลายเมืองทั่วโลก ซึ่งหนึ่งในนั้นมีประเทศไทยด้วย สำหรับประเทศไทยจะจัดทั้งหมด สอง รอบการแสดงในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Thunder Dome Stadium กรุงเทพมหานคร และจะเริ่มเปิดจำหน่ายบัตรรอบ เอส เอ็ม ทู Membership ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบสอง นาฬิกา ส่วนรอบบุคคลทั่วไปในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไป งานนี้แฟนๆ ชาว Lovey ต่างออกมาวิจารณ์และแสดงความไม่พอใจกับสถานที่จัดงาน ซึ่งหลายคนมองว่าสถานที่จัดงานนั้นเล็กเกินไป อาจจะไม่เพียงพอกับจำนวนแฟนคลับที่จะไปเข้าชมจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อาทิ ฟังเสียงแฟนคลับบ้าง คือเสียค่าจองฮอไปแล้วก็จริง แต่ทำไมไม่จอง Impact ตั้งแต่แรก ร้อนอะไรแก ประชุมกันอีท่าไหนให้ออกมาเป็นแบบนี้อ่ะ จะอุบาทว์ทั้งเกาหลีทั้งไทยไม่ได้ปะ ขอเหตุผลในการจัดคอนน้องเค้กที่ทันเดอร์โดมทั้งที่ Impact ก็ว่างหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอวอนให้ทางผู้จัดพิจารณาเรื่องที่จัดคอนเสิร์ตค่ะ คาดว่าทั้งแฟนคลับและแฟนเพลงของ Red Velvet เยอะขึ้นจากแต่ก่อน ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยจัดที่ใหญ่กว่านี้หน่อย เพื่อที่แฟนคลับและแฟนเพลงจะได้ไปเจอกับ Red Velvet มากขึ้นค่ะ